นี้ เราขอแจมทำอีกทีไปแล้ว
ครับผม
มาถึงตอนนี้อ่ะเราถามแจมบ้างดีกว่าจริงๆแล้ววันนี้แจมอยากทำอะไร อยากขออะไร
ทำอีกทีไปแล้วขออีกทีไปแล้วงั้นแจมขอหล่ออีกทีแล้วกันครับ
โทษนะ ขอหล่ออีกที
ครับ
ยังมีหล่อกว่านี้อีกเหรอ
นี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดตรงไหนเหมือนกันครับ
เอาจริงนะ บางทีอ่ะคนยืนข้างๆมันก็ท้อ เองก็จะหล่อไปกว่านี้อีก
ผมก็ไอเล่นเหมือนกัน
เฮ้ยไม่ต้องอายเราหล่อจริงทุกคนฮะพร้อมที่จะดูแจมหล่ออีกทีไหมฮะ
เราหล่อ
งั้นจัดไปครับแจมหล่ออีกที
แม้เวลาจะลบเลือนทุกสิ่งให้มันจางหายแต่ฉันใช้ทั้งหัวใจแม้จะทรมาน ที่ต้องห่างกันแสนไกล แต่ฉันยังคงหายใจ เพื่อรอวันพบเธอลืมแม้รอยพันขวากน้ำใจจะข้ามไป กี่ราตรีที่ล่วงเลยผ่านเวลาที่หมุนไป รักเอ่ยแม้เนิ่นนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังอยู่ข้าง คืนที่มองไม่เห็นดาวรู้ไม่ดาวก็ยังอยู่ตรงนั้น กัน มันไม่เคยหายไป กี่คงคาที่กันเรากี่ทิวเขาที่ขวางทางกี่ราตรีที่ล่วงเลยผ่านเวลาที่หมุนไป ทุกนาทีของใจยังคิดถึงเธอ ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ ใจนี้ยังคงเป็นคนเจ้า รักเอ่ยเมื่อรักแท้เกิดใน ใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป เท่าไรยังผูกแน่น
ถามเลยข้างหน้ายังสบายดีอยู่ไหม ต้องการยาลมยาหม่องไหมคำถาม
ขอโทษคุณแม่ด้วยนะครับ ถ้าใครอยู่ข้างหน้าผม
คือเนี่ยผมจะบอกคุณนะว่าวิวัฒนาการของคุณนะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีหรือว่างานเยอะแค่ไหน เรื่องความฟิตของคุณหุ่นของคุณก็ยังดูแลเป็นอย่างดี
เพื่องานนี้โดยเฉพาะกับหุ่นนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้แกมา
จริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้แบบมีไปงานไปนั่นไปนี่เยอะไปหมดคือ
ครับ
ด้วยเวลาเรากลับไปถึงบ้านดึกแล้วครับมันจะไปเล่นมันก็จะนอนไม่หลับไงพอเล่นออกกำลังกายดึกๆอ่ะ คราวนี้ก็เลยแบบอ่ะงั้น ขอใช้เวลา2 อาทิตย์เนี่ยในการแบบลดมันลงมา แล้วก็เหลือ
นี่ 2 อาทิตย์เหรอเนี่ย
ประมาณครับ
พี่ทำมา2 ปียังไม่ได้เท่าแก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
ฮะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ดี
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
นะโอ้ยเขาหุ่นดีดูแลตัวเองดีมากเพื่อแฟนๆในวันนี้เลย
ครับ อยากรู้ตอนนี้แฮชแท็กเราเป็นไงบ้าง
แฮชแท็กเราที่ตอนนี้ใครติดตามเทรนบ้าง
แฮชแท็กเราเป็นไงบ้าง
เทรนเราอยู่ อันดับ2แล้วจ้า
โอ้ อยากได้อันดับหนึ่งถอดสักทีไหม
เฮ้ย ไอ้หนู เดี๋ยวเรามีโอกาสได้โชว์พีคๆอีกเยอะ
อ๋อโอเคโอเค
นี่สำหรับโชว์ที่ยังไม่ผ่านครึ่งหนึ่งเลย
อ่ะโอ้โห
เดี๋ยวเราจัดเต็มอีกเยอะ
นี่เพิ่งเพลงที่สองนะพี่
นี่เป็นเพลงที่2 เอง
ผมบอกแล้วผมไม่รอเพลงสุดท้ายผมจัดตั้งแต่แบบนี้เลย
เอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆเอางี้แจมพูดคุยกันหน่อยไหนๆวันนี้เรายืนอยู่ที่เมืองไทยรัชดาเธียเตอร์แล้ว
แบบนี้เลยแบบนี้แรกๆครับ
ผมว่าแฟนๆหลายคนอยากรู้
อะไรอ่ะใครเป็นอะไรอ่ะ
อะไรครับ มีคนเป็นลมฮะ
เป็นลมเหรอ ใครเป็นลม
วันหลังนะฮะจัดแฟนคอนแจมนะฮะ
อ๋อ ดมยาดม
แฟนคอนแจมข้างหน้านะฮะ
ดมยาดมยาดมยา
แจกยาดมหน้างานก่อนนะฮะ
ดมยา ดมยาก่อนดมยาก่อน
ดมยาก่อนนะ
โอเคไม่ถอดแล้วไม่ถอดแล้วไม่ถอดแล้วดมยาก่อน
โอเค เดี๋ยววันนี้
เฮ้ย พี่ผมรู้แล้ว
ยังไงครับ
งานหน้าเราได้ชื่อแล้วถอดอีกที
งั้นวันนี้พอก่อน
ครับ
วันนี้พอก่อนเพื่อดึงไปครั้งหน้า
เอาไว้เจอกันคราวหน้านะฮะ
ไว้ถอดอีกทีครั้งหน้า
ไว้ถอดดี
พอเชื่อว่าวันนี้ทุกคนนะ
ๆครับ
ได้คลิปได้รูปไว้เรียบร้อยแล้วนะข้างหน้า
เดี๋ยวก้มหน้ากันหมดเลยตอนนี้นั่งเช็คโพสกันอยู่
แล้วต้องมีแบบแกฉันมือสั่นไปหมดแล้ว
เดี๋ยวนะข้างบนเป็นไงเมื่อกี้มุมเป็นยังไงบ้างครับ มีใครเป็นลมไหมอ่ะ มี
ไม่เห็นเหรอ รบกวนครั้งหน้านะฮะรบกวนครั้งหน้าชั้นบนกล้องส่องทางไกลฮะ ต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้ว
เออ ไม่เห็นเหรอ เนี่ย
อ๋อซิปมันลั่น ซิปมันลั่นปะโถคอตูมทำไมเตรียมซิปให้แจมไม่ดีเลยล่ะครับเนี่ย
เดี๋ยวลมเมื่อกี้เป็นไงบ้างยังอยู่โอเคยังอยู่ดี
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ดียังอยู่ดี
เอาละฮะแจมวันนี้ไหนๆเรายืนอยู่ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
ครับพี่ ครับ
ถามแจมนิดนึงผมว่าหลายคนก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรานี่อยากเล่นละครเวทีไหม
ละครเวทีเป็นแบบศาสตร์การแสดงแบบขั้นสูงเลยนะเท่าที่ผมเข้าใจนะ
ครับ
แล้วถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะลองครับแต่ว่าตอนนี้ขอเก็บประสบการณ์กับละครทีวีไปก่อน
ถ้ามีโอกาสใช่ไหม
ใช่เพราะว่าละครเวทีต้องร้องเพลงเพราะมากๆด้วย
เอ้า
แต่ผมยังแบบยังอยากเก็บประสบการณ์ตรงนี้ให้ได้เยอะกว่านี้ก่อน
แต่แจมเป็นคนร้องเพลงดีเลยนะเมื่อกี้เนี้ย ตั้งแต่ต้นคอนมานางร้องสดนะ ไม่ธรรมดานะใครว่าแจมร้องเพราะขอเสียงเลยฮะ
ขอบคุณครับ
เป็นได้จริงๆสบายมากจริงๆแจมมีโอกาสได้ดูละครเวทีเรื่องแรกที่เรื่องอะไร
ครับ พิศวาสครับ
พิศวาสเป็นยังไงตอนนั้นความรู้สึกของเราแบบเฮ้ยไม่เคยดูละครเวทีแล้วได้มาดูอย่างเงี้ย
ใช่ครับ คือ สนุกมากแล้วก็ใช่ร้องไห้ ร้องไห้ด้วย
ร้องไห้ด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
คือนักแสดงที่อยู่บนเวทีอะครับเขาส่งพลังไปแบบ ไปแรงมากอะคือยิ่งเราเป็นนักแสดงด้วยเราพอเรามานั่งดูเราจะได้รับพลังในการแสดงไปด้วยผมว่าประสบการณ์ตรงนี้มันดีมากแล้วพี่ๆทุกคนอ่ะเขาร้องกันเล่นกันแบบโอ้โหสุดกันจริงๆคือนี่ก็เคยคิดภาพนะถ้าตัวเองแบบแสดงละครเวทีแล้วแบบทุกคนมานั่งดูอย่างเงี้ยผมคงตื่นเต้นมากอ่ะ ถ้าเป็นผมนะถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกถ้ามีโอกาสหรือว่าเก็บประสบการณ์ไปอีกสักพักก่อนอย่างเงี้ยครับถ้ามีโอกาสก็คงจะ
ครับ
ได้เล่นถ้าผู้ใหญ่เขาอนุญาต อนาคต
อนาคตต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตาม
แล้วเรามีเพลงไหนของละครเวทีหรือเรื่องไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหม
ถ้าเป็นเพลงนะเพลงอ่ะจะมีเพลงที่ชอบเป็นพิเศษคือเพลงรักแท้มีอยู่จริงของพี่บี้
ของพี่บี้
ฟังมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วผมเพิ่งมารู้ตอนที่เข้าช่องว่าเพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครเวทีเรื่องข้างหลังภาพ
ถูกต้อง
ผมเพิ่งรู้
แล้วชอบเพลงของพี่บี้ซึ่งตอนนั้นพี่บี้ก็ร้องเป็นตัวละครนพพร
ใช่ใช่ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆเราก็ชอบแล้วเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วอะ ทุกอย่างบรรยากาศสถานที่มันเอื้อไปหมดแจม
ครับ
สักหน่อยไหม ใครอยากดูนพพรในเวอร์ชันแจมขอเสียงหน่อย
ไหน แล้ว
พี่จัดให้ได้น้องชาย
บรรยากาศมันต้องแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นปะ
โธ่เดี๋ยวพี่จัดไว้ให้
<laughs>
เริ่มจากฉากก่อนเลยอ่ะฉากมา นี่ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
โอ้โห
ทีนี้ น้ำตกก็ต้องมาหรือเปล่า
มีน้ำตกด้วย
มีเดี๋ยวทำบรรยากาศให้เหมือนเลยมา ให้ประหนึ่งเรายืนอยู่เหมือนแบบว่า ท่ามกลางน้ำ
อ๋ออ๋อ
น้ำมา
ฉากที่แบบพายเรือกันใช่ไหม
ใช
ใช่ไหม่อ๋อ
เขาร้องจีบคุณหญิงกีรติไง
คุณหญิงกีรติ โอ้
น้ำมา น้ำมาแล้วองค์ประกอบรอบตัวเราครบแล้วเดี๋ยวนะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้น้ำหรือไฟไหม้พี่
เดี๋ยวค่อยเปิดน้ำเดี๋ยวค่อยเปิดน้ำอันนี้ไม่ใช่น้ำตกอันนี้น้ำขึ้น ให้รู้ว่าเราทำน้ำให้ได้
โอเคโอเค
เดี๋ยวเรามีน้ำ
ครับ
ชุดก็ต้องเปลี่ยน
<laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยว
เอาชุดออกมาให้แจมฮะ
เราเปลี่ยนกันตรงนี้เหรอครับ
เปลี่ยนกันตรงนี้ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวทุกคนเนี่ยเป็นคุณหญิงกีรติให้หน่อยนะ เอาจริงนะมัมมี่ของเขายังมือสั่นอ่ะ เธอคิดดู ติดกระดุมอ่ะ เป็นไรเอ่ยใจเย็นๆทุกคน มัมมี่ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆติดกระดุมค่ะ
แป๊บนึงนะทุกคนผมก็เพิ่งเคยทำแบบนี้เหมือนกัน
ได้นะ ขอเสียงให้กับนพพร 2024 น้องชายตรงหน้าของเราคือคุณหญิงกีรติทั้งหลาย
โห
ส่ง inner ส่งอารมณ์
ครับ
วันนี้ เอาให้ดีนอกจากเราส่งอารมณ์ถึงคุณหญิงกีรติแล้วพี่บอยมาดูไอ้หนูเรื่องหน้าต้องเข้าแล้ว
ไหนไหน
เอา
สวัสดีพี่บอยครับ
ฉายให้เต็มที่น้องชาย
ครับ
เดี๋ยวพี่มอบเวทีนี้ให้น้องเลยน้องจะเข้าตอนไหนหรือพร้อมแล้วยังไงบอกดนตรีเลยนะ
ครับผม
ขอเสียงให้กับนพพร 2024
นั่นคุณหรือเปล่ากิรติ โอ้ยตื่นเต้น ทุกคนเชื่อในรักแท้หรือเปล่า เชื่อไหมว่ามันมีอยู่จริง ผมก็เชื่อนะว่ารักแท้มีอยู่จริง ป่ะงั้นไปฟังเพลงนี้ดีกว่า
ซ่อนตัวเองมานานเท่าไร จะไปกลัวทำไมความรักสิ่งที่เธอไม่เคยรู้จักเลยสักครั้ง แค่เพียงเธอเข้ามาใกล้กันก็จะเข้าใจ อาจไม่ดีราวกับเจ้าชายอาจไม่คล้ายกับคนในฝันจะกุมมือเวลาร้องไห้เช็ดน้ำตานี้ให้กับเธออยู่ปลอบใจไม่ยอมห่างไกลให้เธอได้รู้ รักแท้ยังมีอยู่จริง หนึ่งดวงใจของฉันอาจดูว่าไม่เท่าไร หนึ่งดวงใจดวงเดียวจากฉันขอทำให้เธอรู้จัก เพียงเธอจะเชื่อเหมือนกันกับฉัน รักแท้ยังมีอยู่จริง หนึ่งดวงใจของฉันอาจดูว่าไม่เท่าไร ถึงแม้ว่ามันไม่ยิ่งใหญ่พอก็เชื่อในรัก เพียงเธอจะเชื่อเหมือนกันกับฉัน รักแท้ยังมีอยู่จริง รักแท้ยัง อยู่จริง
นพพร 2024
โอ้